จากนิวโฮปอินเตอร์เนชั่นเมืองเซียโตรรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกามีความยินดีต้อนรับท่านเราเชื่อว่าคำสอนของอาจารย์วรุณเหล่าหาประสิทธิ์จะเป็นที่หนุนใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตัดกับท่านผ่านการสอนนี้เราเชื่อว่าท่านจะได้รับพระพรจากพระเจ้าท่านสามารถทำสำเนาคำสอนเพื่อการแจกจ่ายแก่มิตรสหายได้ หากไม่ได้เพื่อประโยชน์เชิงการค้า สวัสดีครับพี่น้องดีใจมากที่ได้มีโอกาสบรรน,นุนใจพี่น้องด้วยพระคําจากสวรรค์นะครับผมเชื่อว่าวันนี้พระบิดาของเราในสวรรค์จะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะและช่วยพี่น้องมีความเชื่อและเข้าใจวิถีทางของพระเจ้ามากขึ้นนะครับให้เราอธิษฐานร่วมกันขอพระเจ้าตรัสกับเราพูดกับเราและหนุนน้ําใจเรานะครับให้เกิดความเชื่อ ข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์จะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณแก่ชีวิตของเราและเราจะรับพระวจนะของพระองค์พระสัญญาของพระองค์ด้วยความเชื่อเราเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์จะเกิดผลในชีวิตของเราอย่างแน่นอนในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนวันนี้ผมอยากจะพูดถึงที่แห่งการปกป้องที่มาจากพระเจ้านะครับในหนังสืออพยพบทที่12ข้อ13บอกว่า บ้านที่เจ้าอยู่จะมีเลือดเป็นเครื่องหมายสำหรับเจ้าและเมื่อเรามองเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเจ้าไปจะไม่มีภัยพิบัติใดมาแพ้วผ่านเจ้าเมื่อเราลงโทษอียิปต์พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงว่าชาวอิสราเอลนั้นได้รับคำสั่งจากพระเจ้าว่าให้เอาเลือดของแกะนั้นไปทาที่ ขอบประตูของบ้านของเขาเพราะตอนนั้นพระเจ้าส่งภัยพิบัติเข้าไปในอียิปต์หลายประการและภัยพิบัติอันสุดท้ายก็คือทูตสวรรค์แห่งความตายนั้นจะเข้ามาทําลายพวกบุตรหัวปีของชาวอียิปต์แต่เมื่อทูตสวรรค์น,นั้นเห็นเลือดของแกะเหล่านั้นบนขอบประตูของชาวอิสราเอลเขาก็จะผ่านไปและจะไม่ ทำร้ายบุตรหัวปีในบ้านนั้นความตายก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับชาวอียิปต์ในยุคนั้นและพวกเขาก็จะได้เป็นไทยออกจากความเป็นทาสในประเทศอียิปต์และเข้าไปสู่ดินแดนพันธสัญญาของพระเจ้าได้และมีอิสรภาพมีความรอดเกิดขึ้นผมเชื่อว่าชาวอิสราเอลในยุคนั้นตั้งใจมากเลยที่จะทาเลือดของแกะบนขอบประตูตามคำสั่งของพระเจ้าอย่างชัดเจน เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เกิดความตายในบ้านของเขาข้อพระคัมภีร์ตอนนี้สอนเราในวันนี้ว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระเมธโปรดดของพระเจ้านั้นอยู่บนชีวิตของเราและอยู่บนครอบครัวของเราและจะปกป้องชีวิตของเราได้โลหิตของแกะในยุคของชาวอิสราเอลในเวลาที่โมเสสเป็นผู้นำนั้นเป็นภาพของพระโลหิตของพระเยซู ระเมตโรดของพระเจ้าหรือแกะของพระเจ้าที่สิ้นพระชนให้เราบนไม้กางเขนคำถามก็คือว่าท่านมอบชีวิตให้แก่พระเยซูหรือยังให้พระเยซูเข้ามาเป็นจอมเจ้าในายในชีวิตท่านยอมให้พระลูกของพระองค์มาอยู่บนชวิตของท่านและบ้านของท่านและครอบครัวของท่านหรือไม่ท่านมอบชีวิตที่จะดําเนินชีวิตอยู่เพื่ออนาจักรของพระเจ้าไปคริสตจักรเชื่อพระเจ้าเชื่อฟัง รลับใจเอาจริงเอาจังในการดําเนินชีวิตกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าสร้างอาณาจักรของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกและช่วยกันเสริมสร้างคริสตจักรของโะรงหรือไม่โยชูวาซึ่งสามารถเข้าดินแดนพัสสัญญาได้และไม่ต้องตายในถิ่นทุรกรมดาลได้พูดอย่างนี้ในหนังสือโยชูวาบทที่24บข้อ15และ16บกอกว่าและถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปฏิบัติพระยาเว ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนิบัติใครจะปรนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรดาบรรพบุรุษของท่านปรนิบัติอยู่ในท้องถิน่นฝากตะวันออกของแม่น้ําหรือบรรดาพระของคนอมโมไรในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปรนิบัติพระยาวเวประชาชนจึงตอบว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ที่พวกเราจะละทิ้งพระยาเวไปปรนิบัติพระอื่นพี่น้องอยากหนุนใจให้พี่น้องพูดเหมือนกับโยชัวว,ว่าข้าพระเจ้าและครอบครัวของข้าพระเจ้าจะรับใช้และปริบัติพระเจ้าถ้าท่านตัดสินใจแบบนั้นและท่านดําเนินชีวิตแบบนั้นแบบที่ผมกับจันดาดําเนินชีวิตมาแล้วกับลูกของผมด้วยทั้งสามคนดําเนินชีวิตแบบนี้มาแล้วเป็นเวลา30-40ปีผมก็เอา พระโลหิตของพระเยซูมาอยู่บนชีวิตของผมมาอยู่บนที่ขอประตูของบ้านของผมและจะเกิดการปกป้องอย่างอัศจรรย์อยากให้พี่น้องประกาศด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและท่านจะรับใช้พระเจ้าจนไปถึงวันที่ท่านจากโลกนี้ไปและไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ไหนพูดกับผมสิครับพูดพร้อมกันนะครับพระเยซูพระองค์เป็นพระเจ้าของลูกพระโลหิตของพระองค์ อยู่บนชีวิตของลูกลูกจะปรนนิบัติพระองค์ครอบครัวของลูกจะปรนิบัติพระองค์ในนามพระเยซูเอเมนถ้าท่านตัดสินใจแบบนั้นและรับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรที่ดีที่สอนพระคมภีร์มีการเคลื่อนของพระวิญญาณมีความบริสุทธิ์และมีผู้เลี้ยงแกะที่ดีและรับใช้ในคริสตจักรของท่านพระคมภี์สัญญาอย่างนี้ในนังสืสดุดีบทที่91ข้อ9ถึงข้อ10บอกว่า เพราะท่านได้ทำให้พระยาวเวผู้เป็นที่รีภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่านพี่น้องครับเราก็าไปพักพิงในการปกป้องของพระเจ้าเราอยู่ในคริตจกักเรารับใช้แล้วเราเชื่อในฤทธิดเดชของพระโลหิตไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่านและไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์หรือบ้านของท่านพี่น้องครับโควิด -19 ไม่สามารถทำร้ายท่านได้โจรขโมยผู้ร้ายไม่สามารถทำร้ายท่านได้ มารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วไม่สามารถแตะต้องท่านได้หรือเข้ามาใกล้บ้านท่านได้ท่านจะได้รับการปกป้องอย่างอัศจรรย์โดยพระเจ้าและลูกของท่านคู่ครองของท่านและบ้านของท่านจะได้รับการปกป้องอย่างอัศจรรย์การเจ็บป่วยจะออกไปปัญหาคําสาปแช่งจะออกไปมีการปกป้องอย่างอัศจรรย์หนังสืออิสยาห์บทที่54ข้อ17อกว่าอาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นทำขึ้น โดยศัตรูนะครับโดยมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วหรือคนชั่วร้ายในโลกนี้เพื่อจะต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะและเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้ายหมายความว่าลิ้นทุกลิ้นที่พูดไปนั่นน่ะเขาจะทําอะไรท่านไม่ได้ท่านจะปิดปากเขาได้นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้พระยาเวและการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวตรัสดังนี้ในภาษาอังกฤษอิสยาห์54ข้อ17พูดอย่างนี้บอกว่าผมแปลฟังนะครับและวันหนึ่งจะมาถึงเมื่ออาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมาทำร้ายท่านนั้นจะไม่สามารถมีความสำเร็จในการทำร้ายท่านได้จะมีการปกป้องจากพระเจ้าและชีวิตของท่านนั้นจะปิดปิดปากเสียงที่พูดขึ้นมาโจมตีเอาเรื่องท่านใส่ร้ายท่านปากเหล่านั้นที่ว่าท่าน จะถูกปิดลงโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้ามีการปกป้องจากพระเจ้าและผลประโยชน์ที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าคือท่านและผมจะได้รับความชื่นชมยินดีจะสนุกในการรับใช้และมีผลประโยชน์มากมายจากสวรรค์นั้นจะมาจากพระองค์นี่คือพระสัญญาจากพระเจ้าและพระองค์จะปกป้องเราพระองค์จะอยู่ฝ่ายเราเมื่อเรานั้นต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตต้อนรับความรอด และยอมรับการเสียสละของพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรานั้นเราก็อยู่ในสถานที่แห่งการปกป้องจากพระเจ้าอาวุธของศัตรูไม่สามารถมีชัยชนะต่อเราได้เพราะว่าพระโลหิตของพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูนั้นสร้างกำแพงหรือสร้างสิ่งที่ปกป้องรอบตัวเราที่ศัตรูไม่สามารถข้ามเข้ามาแตะต้องเราได้พี่น้องอยากถึงใจพี่น้องสรุปว่าให้พี่น้องเดินกับพระเยซู ด้วยความศัตย์ซื่อรับใช้พระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าท่านอาจจะไม่ได้เป็นนักเทศหรือเป็นสอบอหรือเป็นผู้นำในโบสถ์แต่ท่านเป็นผู้รับใช้สร้างคสตจกักรดูแลงานของพระเจ้าไปอยู่ในครสตจกักรอ่านพระคัมภีร์ฟังคําสอนกลับใจทุกๆวันดําเนินชีวิตด้วยความเชื่อประกาศทุกๆวันว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของฉันฉันได้รับการปกป้องจากพระเจ้าแล้วท่านจะอยู่ภายใต้าการปกคุมภายใต้รัว้วแห่ง การปกป้องของพระเจ้าตลอดชีวิตของท่านให้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับขอบคุณพระเจ้าร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้พระโลหิตของพระองค์อยู่บนชีวิตของพวกเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปกป้องเราการปกป้องของพระองค์อยู่บนชีวิตของเราและชีวิตของครอบครัวของเราเราเชื่อว่ามีพระโลหิตอยู่รอบตัวเรา พระฤทธิตของพระเมธโปรดกที่มารซาตานและศัตรูและอาวุธของศัตรูไม่สามารถทะลุทะลวงเข้ามามีชัยชนะในชีวิตของเราได้เราขอมอบชีวิตให้กับพระองค์เราขอผูกพันตัวในคิสตจักรของพระองค์เจ้าเราขอรับใช้พระองค์อยู่เพื่อพระองค์และเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าดีใจมากครับที่เรามีโอกาสได้อ่านพระวจนะร่วมกัน และมีความเชื่อร่วมกันว่าการปกป้องของพระเจ้าอยู่บนชื่อของพวกเรานะครับให้เราเชื่อแบบนั้นและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าเทสิ่งดีลงมาบนชื่อของพี่น้องและชื่อของพี่น้องถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระพรกับอับราฮัมไหลลงมาในชื่อของพี่น้องและการงานการรับใช้ครอบครัวลูกเต้าและคนรอบข้างที่พี่น้องรักนะครับและขอพระเจ้าอวยพรคิสจักรของพี่น้องด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณมากที่ใช้เวลาด้วยครับ งเป็นอย่างยิ่งว่าคำสอนนี้จะเป็นพระพรต่อชีวิตส่วนตัวและงานรับใช้ของท่านหากท่านต้องการคำสอนในชุดอื่นๆหรือต้องการข้อมูลเกี่ยวกับคริสตจักรของเราท่านสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์206 275 1042ในสหรัฐอเมริกาหรือ086 688 9940 ในประเทศไทยอีกทั้งท่านยังสามารถรับฟังและดาวน์โหลดคำเทศนาได้เองผ่านทางพอดแคสต์ด้วยไอทูนส์เข้าไปดูวิธีการได้ที่เว็บไซต์ www.newhopeinternationalchurch.org